โอเค เต่าได้ละ มาเลยครับ ก็มาดีครับ เอาบูเราคืนมาเพื่อน เอาบู เราไปเหรอ มาทิศ นี่ไงส่งติ๊กเกอร์อ๋อ เฮ้ย มาทิศเพื่อน อยากได้เหรอ อยากได้บูเหรอครับ อุ้ยฟันเพื่อนเขา ก่อนจะไปรับชมคลิปผมขอแนะนำร้าน termcodegame บริการเติมเกมราคาถูก เกมมือถือเกมออนไลน์ ให้บริการมากว่า 3 ปี เติมง่ายสะดวกปลอดภัย ทางเพจจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ปลอดภัยไว้ใจได้ เติมเกม Mobile Legends ง่ายๆ เพียงใช้แค่ UID นะครับ ไม่ต้องให้รหัสผ่าน โบนัสเพชรสูงสุดถึง 15% เลยนะครับ คุ้มกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ นอกจากนั้นยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ROV Free Fire FIFA Online Valorant หรือว่า Call of Duty Warzone และเกมอื่นๆอีกเยอะเลยครับ ก็สามารถเติมได้นะครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้า ทักหาเพจ termcodegame ได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆ ชาว Mobile Legends Bang Bang Can you smile in the crying to something wrong กันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Alucard นะครับ แต่ว่าไม่ได้เล่น Alucard สายธรรมดานะครับ ซึ่งผมจะเล่น Alucard สายคินะครับ หลังจากที่ไอเทมใหม่มา 2 ชิ้นใช่ไหมดูดเลือดปรับใหม่แล้วก็มีไอเทมใหม่อีกชิ้นหนึ่งใช่ไหมครับ ที่เพิ่มอัตราคิเข้ามาทำให้แบบผมคิดว่า Alucard เนี่ยถ้ามาเล่นสายคิมันจะเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ลองเล่นเลยนะครับ แล้วก็วันนี้ผมจะมาเล่น Alucard สายคิแบบคิเลยนะครับเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปดูไอเทมอุปกรณ์ที่ผมจะใช้กันก่อนนะครับ โอเคครับเพื่อนๆไอเทมอุปกรณ์ผมก็จะใช้ประมาณนี้นะครับ ชิ้นแรกเนี่ยผมจะออกเป็นรองเท้ากันซีซีนะครับ แล้วก็ชิ้นต่อมาจะเป็นกรงเล็บแห่งฮัตเลยนะครับ ซึ่งจะเป็นดูดเลือดนะครับที่เหมาะกับ Alucard แล้วก็มีอัตราคีเข้ามาด้วยนะครับเพื่อนๆ ชิ้นต่อมาก็จะเป็นคีใหญ่นะครับ เพิ่มอัตราคีแล้วก็ทำให้คีเราแรงยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ชิ้นต่อมาไอเทมใหม่ครับหอกมังกรผู้ยิ่งใหญ่นะครับเพื่อนๆมีลด cooldown มีโจมตีกายภาพแล้วก็มีอัตราคีคือแบบมันมีทุกอย่างในอันเนี้ยนะครับแถมเวลาเรากด ulti แล้วเราจะวิ่งเร็วขึ้นด้วยนะครับต่อมาก็จะเป็นดาบเขียวแล้วชิ้นสุดท้ายจะเป็นเจาะเกราะนะครับส่วนไอเทมสำรองจะมีเกราะเกิดแล้วก็ปีกราชินีนะครับส่วนเอมเบลมเนี่ยผมจะใช้เป็นเอมเบลมของนักฆ่านะครับอันแรกเนี่ยผมจะเพิ่มโอกาสคี5%แล้วก็ความเสียหายคีเพิ่มขึ้นอีก 10%นะครับอันที่2เป็นเป้าเดี่ยวแล้วก็อันที่3เป็นฆ่าแล้วได้เลือดนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันครับว่า Alucard สายคิเนี่ยมันจะแรงจริงหรือเปล่านะครับเพื่อนๆผมยังไม่ได้ลองเล่นเลยนะไม่รู้ว่าแบบมันจะแรงหรือเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยครับ Solo Rank เจอมาทิสซะด้วย Alucard สายคิเราจะได้ตีธรรมดาหรือเปล่าครับเนี่ย <laughs> ต้องแบบนั้นดิเพื่อน โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็อยู่ในเกมกันแล้วนะครับผมจะอัพ skill 2ก่อนนะครับผมเล่น Alucard ผมชอบอัพ2ก่อนนะครับเอามาฟาร์มนะเพราะว่ามัน cooldown ไวนะครับ skill 2อ่ะ แต่พออัพ2เสร็จปุ๊บต่อไปเราก็จะอัพ1นำนะครับ Thank you ที่ช่วยนะเพื่อนโอเคผมอยากดูอัตราคีอะคีผมกี่เปอร์เซ็นต์ตอนเนี้ยคี
俺は
5% นะครับตอนแรก
自分のために剣を抜く。
รู้ว่าโรต้องมารอตรงนี้ใช่ไหม
イズリアの月を思い出せ。
timing ฟาร์มผมอาจจะแบบ ไม่ค่อยเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับเพราะว่าไม่ได้เล่นนานไงอาจจะแบบไม่เป๊ะเหมือนเมื่อก่อนนะครับ
あの銀の。
แต่ก็จำได้คร่าวๆอยู่นะ
俺の辞書に恐怖も屈服も存在しない。
นี่มาเอาตัวนี้เสร็จ แล้วก็ลงไปข้างล่างต่อ น่าจะใช่ หรือเปล่าอุ้ยแต่เพื่อนเราไล่ไปแล้วครับตรงนั้นยังไง ยังไงนาน่าเสียนี่ไปแล้วเอ้ยส่งสติกเกอร์ได้ทีนึง
殺戮は芸術。見せて。
โอเคเดี๋ยวผมรอเวล4ก่อนนะครับผมค่อยไปบวกกับเพื่อนนะ
父の名誉を。
คือแบบ damage แบบพวก skill อะไรเงี้ยเราจะเบากว่าเดิมเยอะเลยนะครับเพราะว่าเป็น Alucard สายคีนะครับไม่ใช่สายแบบเจาะเกราะนะ แต่ว่าตีธรรมดาเราจะแรงนะครับถ้าติดคีนะ
自分のために剣を抜く。
<laughs> คือผมไม่รู้ว่าแบบมันจะดีกว่าสายธรรมดาหรือเปล่านะครับมันไม่น่าจะดีกว่าสายธรรมดานะครับสายคีอะแต่ว่าอยากลองเล่นดูนะครับไหนๆไอเทมก็ปรับมาใหม่แล้ว
俺の辞書に恐怖も
ก็ ลองดูเลยละกันนะครับ เทสึกะเทนโช โอ้ยเขายังมีแมวอยู่เหรอผมนึกว่าเขาเป็นแมวไปแล้วนะครับเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวเอาปูตรงนี้ก่อนค่อยกลับไปฟาร์มข้างบนครับ ผมน่าจะยังเอาเต่ายังไม่เสี่ยงเอาเต่าดีกว่านะครับเดี๋ยวผมฟาร์มตรงนี้เสร็จแล้วก็ไปหลุมเล็กก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาเอาเต่าทีหลังนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่มีฟาร์มนะโอ้โหติดคีติดคีตีธรรมดาประมาณ100กว่าครับติดคีนี่ 300เลยนะครับ
足を引っ張るなよ。
อันนี้คือยังไม่
君たちは賛美に余裕はない。
ได้ดาบคีนะถ้าได้ดาบคีนี่ตีธรรมดามันจะแรงกว่านี้นะครับ เอ้ยจะเอ๋เพื่อน โอ้ยไม่ทันนะครับ
最後の
ผมกดฟาร์มไม่โดนนะครับเมื่อกี้กดฟาร์มไม่โดนเต่านะครับกดฟาร์มโดนคน <laughs> หิวป้อมไหมครับเอ้ยมีคนหิวป้อมนะ มีคนหิวป้อมนะครับ <laughs> คือต้นเกมเราก็ยังแบบฟันพวกบางๆตายอยู่นะครับแต่ late game มานี่มันจะ ไม่รู้ว่ามันจะเล่นยากหรือเปล่านะ แต่เพราะว่ามันก็พอเล่นได้นะครับสายคีเนี่ย
父の名誉を取り戻したい。
เดี๋ยวต้องรอดู late ครับว่าแบบมันจะได้ตีธรรมดาหรือเปล่าแต่ปกติ Alucard อะเวลาเราใช้ skill เสร็จอะเราต้องกดตีธรรมดาอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้แบบคีเบามากนะครับคีแรงกว่าเดิมประมาณ 70% นะครับที่ damage คีเพิ่มมานะ เฮ้ยเพื่อนโดนละ
イズリアの月を思い出せ。
โดนไหลเปล่า อีสวยลาดไป1ช็อต ตรงนั้นเขาอยู่ในป้อมแล้วอ่ะโอ้เข้าบนเขา warp ใส่กันแล้วครับ โอเคเดี๋ยวเรารับกลางเสร็จขึ้นไปช่วยบนดีกว่านะครับเข้าป่าเขาดีกว่ามั้ง อันนี้ฉางเอ๋อไม่ให้หรอกครับ โอเคฟาร์มไปเรื่อยๆครับตอนนี้ยังแบบไม่ late เท่าไหร่ เอาบูยังไม่เกิดนี่หว่า ฉางเอ๋อเอาไปแล้วนี่โอ้ยได้ฉางเอ๋อ ผมก็ว่าอยู่เห็นบูผมเกิดแล้วนะครับ แต่ว่ามันหายไป มีคนมาหลอย โอเคเขาอยู่ตรงนี้กันเต็มเลยครับ ผมจะช่วยเพื่อนข้างบนหรือว่าผมจะเอาเต่าก่อน แต่ผมว่าผมเอาเต่าก่อนดีกว่านะครับ โอเค เต่าได้ละ มาเลยครับ ก็มาดีครับ เอาบูเราคืนมาเพื่อน เอาบู เราไปเหรอ โอเค เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนหน่อยละกัน คลอส ตีธรรมดา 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 <laughs> เมื่อกี้ตีธรรมดาไม่คีเลยครับ แต่เพื่อนเราเลนอื่นนี่แบบได้เลนกันรัวๆเลยนะ เขามาอยู่แถวนี้กันหมดนะครับ โอเค มีเพื่อนเราคนอื่นฆ่าได้แล้วครับ คือแบบ8คิวนี่คือแบบ7คิวมาจากเราหมดเลยนะ เราไปลานเพื่อนมา มาทิตนี่เขาเป็นคู่รักกับนาน่านะครับ อย่ามาส่งสติกเกอร์นะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวผมไปฆ่าเขาดีกว่า อยู่ส่งสติกเกอร์ไหมเอ้ย ทำไมแมวเป็นสีชมพูน่ารักจังเลยแฮะ มาทิต นี่ไงส่งสติกเกอร์อ๋อ <laughs> โอ้ข้างบนเขาก็วาร์ปกันรัวๆเลยฮะ คือแบบไม่ได้เล่นนานกลับมาบรรยากาศเก่าๆก็ยังอยู่นะครับบรรยากาศการวาร์ปเนี่ย <laughs> ได้ไหม เดี๋ยวผมรอเลสก่อนครับ เอ้ย ลิง โอเค นึกว่าเขาจะสู้ เอ้ย มาทิตเพื่อน อยากได้เหรอ อยากได้บูเหรอครับ อุ้ย ฟันเพื่อนเขา <laughs> ฟันนาน่าแทนนะครับเมื่อกี้ 7 นาทีจะ 8 นาทีแล้ว เดี๋ยวผมน่าจะไปเอาเต่าทันครับ เดี๋ยวผมเอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปเอาเต่า ผมว่ามันก็ดีนะ แล้วอีกอย่างอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากเล่นด้วยก็คือออรุสนะครับ เล่นออรุสสายเนี้ยคือแบบผมว่าเก่งเลยนะครับออรุสอะ เพราะปกติออรุสผมก็เล่นสายคีอยู่แล้วนะครับ ยิ่งแบบไอเทมคีป่ามาแบบนี้คือแบบน่าเล่นมากนะครับ โอ้ยตอนนู้น4ตัวไปทันไหมเนี่ย ก๊อตขึ้นไปช่วยเพื่อนหน่อยดิ โอ้โห ไม่ทันฮะ ตายหมดละ แต่เราเข้ามากลางดงเลยยังไงล่ะ โอเค เป็นแมวไปหนึ่งที แล้วก็สับ มีป้อมอยู่อะ เราโดดเข้าไปเราออกไม่ได้ไหม อันแน่ อันแน่ เอ้ย เดี๋ยวเราเอาแมวมาให้เพื่อน เอาแมวไป <laughs> ฟาร์มต่อเรื่อยๆ เอาลิง ลิง ครับผมสมร่างปลอมออกไปก่อนโอ้โหเกือบตายคอส เอา สวยเพื่อน เราออกแล้วนะ <laughs> เพื่อนเข้าไปตามเรา แล้วฉางยิงไม่ถึงนะครับ เอ้ยเพื่อนยังไม่ได้ดาบเอ้ยได้ดาบคีแล้วนี่หว่ายังไม่ได้เทมชิ้นใหม่เลยอ่ะอย่าเพิ่งจบดี <laughs> โอ้เพื่อนจะรีบจบไปไหนครับเนี่ย โอเคได้เทมชิ้นใหม่แล้วจบเลยเพื่อน ขอบวกด้วยสักไฟหนึ่งได้ไหม มีคนโดนเป็นแมวไปยังโอเค โอเค ลิงฟาร์มเหรอลิงฟาร์มเหรอครับ เอามันเพื่อน สวย โอ้ยเราติดเป็นแมวครับเมื่อกี้ น่าเสียดายไม่งั้นน่าจะได้หิวเป็นค่า5อยู่ครับ ว่าเป็นแมวไปก่อนอ่ะจบเลยละกันโอเค <laughs> จบไวมากนะครับเกมนี้ ผมก็ยังไม่ขึ้นเทพนะครับเพื่อนๆอีกนิดนึงก็จะขึ้นแล้วนะครับ9 นาที <laughs> จบไวมากนะครับเพื่อนๆโอเคครับก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ Alucard สายคินะครับถามว่าคิแรงไหมก็คิแรงนะครับถ้าเราได้ดาบคิมาแล้วนะครับแล้วถ้าอีกฝั่งเป็นตัวบางๆด้วยเนี่ยคือแบบมันจะแรงมากเลยนะครับสายพวก critical เนี่ยคือแบบมันจะตีพวกตัวบางๆเข้าเยอะนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวหนาๆเนี่ยคิมันจะเบามากนะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นแบบถ้าเราเจอตัวหนาเราก็เล่นสายเจาะเกาะถ้าแบบเจอตัวบางๆก็เล่นสายคิก็ได้นะครับเพื่อนไม่ได้แย่เท่าไหร่นะครับโอเคครับถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรไว้รอดูกันครับเพื่อนๆบ๊ายบายครับเจอกัน